กิตติศักดิ์แขวะมหัศจรรย์ประเทศไทยมีนายกมากกว่าสองชี้เศรษฐาเป็นดาวไร้แสง กิตติศักดิ์แขวะเศรษฐา เรียกได้ว่าประเทศไทยมีนายกมากกว่าสองเศรษฐากลายเป็นดาวไร้แสงลั่นกรมราชทัณฑ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยต้องถูกตรวจสอบแน่นอน ห่วงบ้านเมืองขัดแย้งรุนแรงเหนื่อยใจทักษิณทำผิดทุจริตแต่ไม่ติดคุกแม้แต่วันเดียวขณะที่แม่ไม่มีนมให้ลูกกินต้องขโมยนมให้ลูกยังต้องติดคุกชี้ดีชั่วใจตัวรู้เหมือนตกนรกทั้งเป็น ที่รัฐสภานายกิตติศักดิ์ สว.กล่าวถึงกรณีที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้รับการพักโทษกลับบ้านว่าเหนื่อยใจ ถ้าจิตใจเป็นธรรมและเป็นกลางจริงๆ จากภาพที่ออกมา ตนและประชาชนทั่วไปดูก็รู้ว่านายทักษิณไม่ได้ป่วยจริงแต่การที่จะไปปรับปรามตรงนั้นกฎหมายบ้านเมืองบอกแล้วว่านายทักษิณมาตามกฎหมายทุกอย่างแต่นั่นหมายถึงว่าคนที่บอกว่ามาตามกฎหมายทุกอย่างจะเป็นถูกการตรวจสอบใช่หรือไม่ ที่ชัดๆคือกรมราชทัณฑ์และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม จะต้องถูกตรวจสอบอย่างถึงที่สุดเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ประชาชนติดตามอยู่ ว่ากรณีนี้การทำผิดศาลตัดสินแล้วไม่ต้องจำคุกแม้แต่วันเดียว อย่างนี้จะเป็นธรรมกับนักโทษในเรือนจำมากกว่า 200,000 คนหรือไม่ บางครั้งเขาไม่มีจะกินไปขโมยนมกระป๋องในห้างยังต้องถูกจำคุก แต่นี่นายทักษิณมีคดีที่ศาลตัดสินแล้วว่าทุจริตแล้วหนีไปต่างประเทศ 16-17 ปี แต่กลับมาไม่ต้องติดคุกเลยแม้แต่วันเดียวจึงขอถามประชาชนว่ากรณีนายทักษิณถือเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกหรือไม่ และนายทักษิณยังทำตัวอยู่เหนือกฎหมายอย่างนี้ผมเป็นห่วงบ้านเมืองว่าความขัดแย้งความรุนแรงของประชาชนจะมามากมายแค่ไหนซึ่งเป็นห่วงจริงๆนายกิตติศักดิ์กล่าวเมื่อถามว่าจะถึงขั้นนองเลือดหรือไม่นายกิตติศักดิ์กล่าวว่าตนบอกไม่ได้แต่การกระทำ กระทั่งกันเริ่มแล้ว ดังนั้นตนกล่าวหาได้เลยว่านายทักษิณเป็นตัวปัญหาที่สร้างความแตกแยก ให้กับคนไทยทั้งประเทศทั้งนี้ในการอภิปรายทั่วไป มาตรา 153 ของวุฒิสภาในวันที่ 25 มีนาคมนี้ เรื่องของนายทักษิณเป็นประเด็นที่ต้องอภิปรายแน่นอน แต่ต้องระมัดระวังเรื่องของกฎหมาย การหมิ่นประมาท แต่เมื่อทำหน้าที่แล้วก็ไม่ได้กังวล เพราะคนทำผิดโดยเฉพาะละเมิดกฎหมาย ไม่มีการไม่พูดถึงไม่ได้ เราไม่ควรที่จะมาปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้ เมื่อถามว่ามองอย่างไรที่นายทักษิณอาจเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารประเทศด้วย นายกิตติศักดิ์กล่าวว่าประเทศไทยขาดคนดีแล้วหรือ ประเทศไทยถ้าไม่มีนายทักษิณอยู่ไม่ได้เลยใช่หรือไม่ และเห็นว่าคนไทยที่ไม่ใช่นายทักษิณต้องมาช่วยกันดูแลบ้านเมือง มาแก้ปัญหาของประเทศ แต่ถ้าเอานักโทษที่หนีคดีมากกว่า 10 ปี กลับมาไม่ต้องติดคุกเลย แม้แต่วันเดียวมาบริหารประเทศ ตนก็มองไม่ออกว่าประเทศไทยจะเดินไปสู่จุดไหน เมื่อถามย้ำว่าไม่ใช่เพียงพรรคเพื่อไทยอย่างเดียว แต่ยังมีพรรคร่วมรัฐบาลที่จะเข้าไปกับนายทักษิณ และอาจทำให้นายทักษิณเป็นศูนย์รวมแห่งอำนาจได้ นายกิตติศักดิ์กล่าว เราไม่สามารถที่จะไปละเมิดความคิด ความรักของคนได้ โดยเฉพาะการเมืองไม่มีมิตรแท้และศัตรูที่ถาวร ใครจะไปไหว้ใครกราบใครก็เป็นสิทธิ์ แต่สำหรับสวกิตติศักดิ์จะไหว้แต่คนดีมีคุณธรรมเท่านั้น ผมคิดว่าจากนี้ไปประเทศไทยจะมีรัฐมนตรีมากกว่า2 คน เพราะมีเพียงนางสาวแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยอีกคน ซึ่งเป็นเรื่องมหัศจรรย์สำหรับประเทศไทย ผมคิดว่าสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจ ใครทำผิด คนอื่นไม่รู้ สวรรค์รู้ และตั้งแต่แรก ผมไม่ได้ให้ราคานายเศรษฐาทวีสิน เพราะที่ผ่านมาก็ทราบกันอยู่แล้วว่ามาเพราะส้มหล่น หรือถูกหวย ยิ่งเมื่อนายทักษิณมาอยู่ที่ตรงนี้แล้ว นายเศรษฐาจะกลายเป็นดาวไร้แสง นายกิตติศักดิ์กล่าว ไม่สะท้าน เศรษฐา เมินสว ด้อยค่า ดาวไร้แสง มุ่งทำงานเพื่อประชาชน ยัน ไม่ปรับครม.เศรษฐาย้ำ พักโทษทักษิณเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม ไม่สองมาตรฐาน เมินสว ด้อยค่า เป็นดาวไร้แสง ลั่น ผมไม่สะท้านหรอก ยันไม่มีการปรับครม.ที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษากุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ให้สัมภาษณ์ถึงกรณี เสียงวิพากษ์วิจารณ์การพักโทษของนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี เป็นการใช้หลักนิติรัฐสองมาตรฐาน แบบอภิสิทธิชน ว่ามีการเรียกร้องกันตอนที่นายทักษิณ ถูกพิจารณา พิพากษา ซึ่งหลายฝ่ายก็ไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาขณะที่หลายฝ่ายก็เห็นด้วย แต่หากย้อนไป10 กว่าปีที่แล้วมาถึงวันนี้ก็เรียกร้องให้นายทักษิณกลับเข้าสู่ระบบขบวนการยุติธรรม และเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา นายทักษิณก็กลับมาเข้าสู่ขบวนการยุติธรรม กรมราชทัณฑ์มีการตรวจสอบโรงพยาบาลตำรวจก็มีการตรวจสอบคณะธรรมาธิการของรัฐสภาก็เข้าไปตรวจสอบกระทรวงยุติธรรม ก็มีมาตรฐานในการตรวจสอบอยู่แล้วใช่หรือไม่ ตอนที่นายทักษิณถูกพิพากษาเราก็เชื่อในระบบอยู่แล้ววันนี้นายทักษิณเข้าสู่ระบบขบวนการที่จะรับโทษและได้รับการยกเว้นเพราะเหตุผลต่างๆซึ่งก็เป็นกฎหมายที่เขียนไว้อยู่แล้วทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมาย ผู้สื่อข่าวถามว่า รัฐบาล จะอธิบายอย่างไรสังคมก็ยังมองว่าสองมาตรฐานอยู่ดี ในกรณีของนายทักษิณ นายกกล่าวว่าต่างคนต่างความเห็นด้วยกันทั้งนั้นเราอยู่ในสังคมที่มีความคิดต่างหลายๆเรื่องที่มีคนไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เราทำ และหลายๆเรื่องก็เห็นด้วยซึ่งเราอยู่ร่วมกันด้วยกฎหมาย วันนี้เรื่องกฎหมายเป็นเรื่องสำคัญทางขบวนการที่นายทักษิณได้รับการพักโทษเป็นไปตามกฎหมายแล้ว ตนว่าเราเดินหน้าไปข้างหน้าดีกว่า วันนี้บ้านเมืองต้องการการทำอะไรอีกหลายๆอย่าง อย่างจากรัฐบาล หรือจากทุกๆภาคส่วน เรื่องความขัดแย้ง ต้องบริหารกันไปบนบรรทัดฐานของความสงบเรามีพื้นที่อยู่แล้วเรามีสภาอยู่แล้วเรามีสส และนักวิชาการอยู่แล้วเรามีเวทีที่สามารถพูดคุยกันได้